Audio Jungle.
สวัสดีครับวันนี้แล้วก็อยู่กับช่องตี๋ซาช่าครับ ก็
คุยยังก็ได้คุยยังก็ได้ อย่าทำหน้าเหวอกาฟิลอย่าทำหน้าเหวอ มันทำหน้าเหวอดูหน้ามัน
รู้แล้ว
เนี่ยกิ้งก่าตัวนี้ที่มันถามหา
รู้แล้วทำไมมันไปทางทางตัวเอง
เดี๋ยวเราจะแวะไปดูโรงเรียนบ้านบัววัดกันนะครับ
มันขยัน
ว่าน้ำมันหายท่วมยัง เดี๋ยว ภารกิจวันนี้พี่จะให้กาฟิลแวะไปดูโรงเรียนบ้านบัววัดเข้าใจไหมเนี่ย ใจพี่จะให้กาฟิลไปดูว่าน้ำมันท่วมเอ้ยหันมาฟังหน่อยดิเดี๋ยวตบบ้างเดี๋ยวตบโอ้โหมันไม่อยากหันไปอ่ะเดี๋ยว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 กูบ้าง ด่าน้องแรงเกินไปป่า sorry นะ sorry เดี๋ยวพี่จะให้กาฟิลไปดูว่าน้ำมันท่วมไหมเข้าใจไหม ถือว่าเป็นค่าคุ้มมันนะครับเดี๋ยวผมจะให้มันเดินไปดูไปกาฟิล เดี๋ยวเราจะให้มันไปดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้มีเซอร์ไพรส์ครับเดี๋ยวเราจะไปหลังหมู่บ้าน เราจะเดินไปตรงนู้นเลย
แล้วก็โดนหมาไล่กลับ
ไม่ไม่โดนเราจะโดนยายยายถามว่า
ไปไหนมา
เออไปทำไมต้องได้เดินไปทางนู้นเพราะอะไรแต่พี่ก็เคยเดินไปทางนู้นเหมือนกัน ไม่เป็นไรเราเดินไปทางนู้นแล้วเราเราจะเดินกลับ แต่พี่พาไปดู ป่าป่าอะไรวะป่าช้า มันมีป่าช้าด้วยตรงนู้น
มันจะโดนหมาหมาสวมไหมล่ะ
เดี๋ยวกาฟิลก็อย่าวิ่งดิ
หมามันเยอะไหม
เยอะเยอะอยู่
มันมีหมาที่ไม่กัดไหม
แถวนั้นมันกันหมด เดี๋ยวพี่จะให้กาฟิลไปดูโรงเรียนบ้านบัววัดเด้อ ว่าน้ำมันท่วมไหมถ้าไม่ท่วมเดี๋ยวพี่จะให้กาฟิลเข้าไป แต่เมื่อกี้เขาหัวเราะเราเด้ เห็นไหมคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาเมื่อกี้เขาหัวเราะเรานะเว้ย
ผู้หญิง
เออเขาอิจฉาเราใช่ไหมเขาอิจฉาเราใช่ไหม
ผู้หญิงสองคนเหรอ
เออเขาอิจฉาเราดิ เขาอิจฉาว่าเราเป็นเหี้ยอะไร
อันไหน
จากเหวอกาฟิลแม่งมึงเหวอวะ
อันไหนวะ
รู้จักคำว่าเออแดงไหม เนี่ยมึงเอออย่างเงี้ย sorry ด่าน้องแรงเกิน อยากให้น้องไม่เอออะเนี่ยแต่แบบบอกเลยมันขี้มาดมากขี้มาดจริงเปล่า ขี้มาดจริงเปล่า ตีเพื่อน เคยเคยขี้มาดไหม มันยังไม่รู้ว่าขี้มาดคืออะไรเดี๋ยวอธิบายให้ฟัง ขี้มาดก็คืออวดเก่ง ตีเพื่อนไปทั่ว แต่ว่าแต่กูเลยกูก็ขี้มาดเหมือนกันแต่สุดท้ายกูก็แพ้เขา ไปภารกิจวันนี้เดี๋ยวโทษนะตัวหัวขอโทษเป็นไรไหม คุ้มมากเงินยี่สิบถือว่างบน้อยเดี๋ยวภารกิจวันนี้เดี๋ยวผมให้ไปดู
ดัง รู้ไหม ช่วยเอาตบหัวเราไหมเป็นยังไงดังแปะเลย
เป็นไง นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้มันไปดูว่าน้ำมันท่วมไหม พี่ให้กาฟิลไปดูนะ อย่าทำหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงทำหน้า เดี๋ยววันนี้เราจะเดินไปหลังหมู่บ้านด้วยนู่นเดินไปนู่นไปไปน้ำน้ำลดยัง ลดไหมน้ำลดไหมถ้ามันลดแล้วเราเข้าไปเลย เหลือไหมมีน้ำบ่ เนี่ย
โนรถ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 
เฮ้ยมันยังไม่หายรถบ่วะ
ถ้าเป็นดินนะ
จบแล้ว
มันมีคน
อุตส่าห์จะเข้ามาแม่งมีเด็กปะ จบแล้วอย่างนี้เราก็ทำคลิปไม่ได้นะเว้ย วันนี้นะพี่พาเดินไปหลังหมู่บ้าน พูดจริงเลยจะเดินไปวันนี้จริง เดี๋ยวเราจะเดินไปกับมันเดินไปกับปักเคียนี่ ด่าน้องแรงเกินไปก็ซอรี่บอกเขาไปดิเป็นคลิปตลกตลกเพื่อนๆบอกเขาไป
มีชื่อตลกเพื่อนๆนะครับ
เดี๋ยวพี่จะให้กาฟิลเดินนำ ไปงาน พี่จะถ่ายแม่ง คุยไปด้วยก็ได้ถามอะไรก็ได้ เดี๋ยวพี่บอกว่าหมามันอยู่ตรงไหน มันอยู่ละแวกนู่นน่ะหมามันอยู่ละแวกนู่น แต่มันแต่มันดุมาก เนี่ยเริ่มไปหลังหมู่บ้านเนี่ยในในบ้านคือหมาเยอะมากบอกเลยพี่เคยโดนสวมมาแล้ว จริงวันนั้นเดินไปซื้อของพี่เคยโดนสวมมาแล้วแต่ไม่ถึงว่าจะ แบบเป็นแผลแบบเออมีหมากัดไม่ถึงเว้ย แต่แม่งแบบมันไล่พี่อ่ะ
ตัวไหมล่ะ
ฮะ
ตอนตอนเราเคยแถวบ้านเรามันมีหมาเดี๋ยวโคตรดุ
เนี่ยเดินไปเนี่ยมึงเจอเนี่ย
ร้านร้านขาย
แต่ไม่เป็นไร
กองกองซับ
เราจะไม่ทิ้งน้องรักเพื่อความปลอดภัย
ร้านร้านกองซับหมาตอนนั้นเรากำลัง เดินเดินอ้อมไปใช่ไหมแล้วหมามันวิ่งมา
เออ
แล้วเราก็วิ่งไปหามันจ่อยแล้วหมาแล้วหมามันก็ขวนขาเราอะ
นู่นนู่นอยู่นู่นครับ ไอชี้นั่นมึงเดินไปเนี่ยมึงเจอ ทำใจแล้วพี่ก็จะให้กาฟิลแบบเดินคนเดียวแล้วพี่ก็จะวิ่งหนี หยอกหยอกหยอก เดี๋ยวพี่จะให้กาฟิลเดินไปด้วยเดี๋ยวเราจะเดินไปหลังหมู่บ้าน
ที่ที่ที่คนที่หัวเราะอยู่อยู่ในซอยนี้เหรอ อยู่ซอยไหน
อะไร
คนที่คนที่เดินมาหัวเราะเขาขับรถหัวเราะ
ไม่อย่าไปอิจฉาเขาดิมันไม่ดี
ซอยไหน
กาฟิลห้ามอิจฉาเขา เข้าใจไหมแม่งกาฟิลแม่งก็ชี้ไปทั่ว เวลากาฟิลเห็นคนนี้คนนี้กาฟิลแม่งชอบชี้อ่ะพี่ถึงไม่ให้ให้ให้กาฟิลชี้ไง เดี๋ยวเขาก็ตีกาฟิลตาย เอาจริงไหมล่ะอย่ามาทำหน้าดิ เดี๋ยวกาฟิลยังไม่รู้เดี๋ยวกาฟิลเดี๋ยวกาฟิลเติบโตเดี๋ยวกาฟิลก็รู้ เนี่ยกาฟิลอย่างเห็นไหมคนผู้ผู้หญิงอยู่ด้านหน้ากาฟิลจะไปชี้เขาอะอย่างเงี้ย เอานี้ชี้เขาเนี่ยพี่ถึงสอนกาฟิลไม่อยากให้กาฟิลทำ ถามว่าพี่เป็นไหมพี่ก็เป็นเหมือนกัน แต่เตรียมโดนหมาสวบเลย
No reaction
มันดุจริงเด้ หมามันดุจริงนะเว้ย
ถ้าดูขนาดนั้นก็ no
ไม่พี่พี่จะบอกวิธีการเจอหมาไม่ต้องวิ่ง
มันงูเนอะ
ไม่อันนั้นมันงูยืนเฉย แต่ถ้าเจอหมาให้เดินไปเลยไม่ต้องกลัวแต่วันนี้ก็เดินถอยหลัง พี่ก็เคยเหมือนกันพี่เคยโดนหมาสวบ แต่ตอนเด็กๆพี่ก็วิ่งอะร้องไห้อะ ไม่รู้เอาจริงๆพี่ไม่รู้ภาษาที่อะไร
กูบอกก็เป็นเด็
เนี่ย
ไปซื้อไปซื้อของ
จุดนี้แหละหมาเยอะมากเนี่ยตรงนี้ก็มี
นะ
พี่เคยขี่จักรยานมาเล่นเนี่ยเนี่ยแต่ก่อนเนี่ย เดี๋ยวพี่พาเดินอ้อมไปนู่น แต่ว่าขากลับขากลับเดี๋ยว เราจะเดินอ้อมไปไหนดีวะแต่ไม่เราโคตรโง่เลยเราเดินมาทำไมหลังหมู่บ้านอะเคยมาไหมเนี่ยเคยมาไหมเนี่ย
No reaction.
เฮ้ยลองพูดภาษาไทยที่ก็คืออย่าพูดอังกฤษเลย แต่พูดก็ไม่ได้บังคับหรอกให้มันพูดเถอะ มันไม่เห็น ให้บอกเขาไปด้วยว่าตอนนี้ถึงไหนแล้ว
ไอแอมตอนนี้กำลังจะถึง ตอนนี้ตอนนี้กำลังจะถึง
พูดดีๆพูดดีๆขอดีๆ
ตอนนี้กำลังจะถึง ท้ายหมู่บ้านแล้ว
มันถึงแล้วเนี่ยมันถึงแล้วเนี่ยเราอยู่ในเขตหมู่บ้านเนี่ย เพื่อความปลอดภัยเราจะไม่ให้น้องเราเป็นแผลอะไรแต่พี่แต่พี่แบบ กาฟิลก็ห้ามร้องโวยวายเข้าใจไหมเข้าใจไหมเนี่ยเดี๋ยวพี่จะมาให้กาฟิลฝึกไม่กลัวกาฟิลชอบขี้กลัวเวลาตีคนอื่นนะนะตีดีๆนะนะ นี่นี่เจอหมาเนี่ยมึงจะรู้ พี่ยังกลัวเลยตอนนี้แต่ไม่เป็นไรเพื่อความกล้าใช่ไหม พี่จะฝึกให้กาฟิลไม่กลัวไหนหันหน้ามาดิ มึงเครียดมาก เนี่ยจุดนี้แหละแต่ห้ามร้องโวยวายเข้าใจไหม พี่จะจะบอกสิ่งแรกถ้าเจอหมาห้ามร้องโวยวาย เนี่ยเดินผ่านจุดเนี้ย เนี่ยแล้วเดินไปนี่มันจะอ้อมบ้านบ้านบ้านเราเว้ยทุกคนเนี่ยอ้อมไปนู่น แต่บอกจริงแต่บอกจริงโคตรโง่เราเดินมานี่เราโคตรโง่ เป็นไร ปวดเยี่ยวกาฟิลไม่
ปอยอ
พูดดีๆ
ปอยอก็คือปวดเยี่ยวนั่นแหละ
อาจจะว่าปอยปัญญาบ่ สอนเรียกจบแล้วเนี่ยบ้านหลังนี้ก็ใช่เนี่ยมีหมาเนี่ย เนี่ยแต่กาฟิลห้ามว่าโวยวายเลย จริงในพี่ขอบอกจริงถ้าเจอหมาห้ามว่าโวยวาย
นั่น
เนี่ยเขตนี้แหละพี่บอกเลย
มเก้าหอกตัญญุตา
เขาเพิ่งสร้างไปจอหอนี้
มันมีแอร์ไหม
ก็ดูสภาพแบบนี้ไหม
ไม่มี
เออ นี่เนี่ยเดี๋ยวพี่พาเดี๋ยวพี่พามาเนี่ยมีมอไซค์พี่พาขี่ไปเลยเนี่ยหลังนี้ก็ใช่ เนี่ยหลังนี้ก็ใช่ เนี่ยหลังนี้ก็ใช่เนี่ยเกือบโดนรถชนตายไปแล้วไหมล่ะ เดี๋ยวพี่จะพาเดินอ้อมไปนวด เราจะเดินเราจะโดนด่าด้วยกันทำไมเราได้เดินมา แต่บอกจริงเลยว่าเราโคตรโง่มากเนี่ย
ถ้าหมู่บ้านเราก็เคยมาแล้วนะ
เนี่ยพี่ก็เคยมาตาอื่นก็เคยมาหลังเนี่ยเนี่ยซอยนี้ตาอื่นเคยมา
พี่พี่ตอนตอนอยู่บ้านน้อยพี่ก็พี่เนยก็เคยมา
เออ
บ้านบ้านไหนที่ที่มันมีฟาดหางจระเข้อะ
มันมีหมดมันมีหมดเนี่ยอยู่นี่เราก็เจอเนี่ยแต่ว่าเราไม่รู้
พี่พี่เนยเคยมาเคยเคยมาขอฟาดหางจระเข้
เนี่ยเตรียมตัวเลยเราจะโดนหมาสวบ เนี่ย
แล้วก่อนมันมีของเล่นใช่ไหม
เดินเข้าไปมันเป็น เนี่ยพี่จะบอกเดินเข้าไปมันเป็นป่าช้าด้วย
นี่
เนี่ยเดินเข้าไปเนี่ยมันเป็นป่าช้า หมาเยอะด้วยหมาโคตรดุ จริงเอ้เดินเข้าไปมันเดินไม่กาฟิวเดินไปนี่ดิ นั่งเข้าไป เดี๋ยวพี่จะพาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะพารัด แต่ว่าเราจะโดนยายด่าไม่เป็นไรไม่ต้องซีลงซีเรียสเลยพรุ่งนี้พี่เรียนรอดอชิว แต่ไม่มาเจอตอนไหนเนี่ยตอนนี้เราถึงหลังหมู่บ้านแล้วเอ้ยมันมีพริกหรือเปล่าวะเราเหยียบพริกเขาไหม เดี๋ยวไปกลัวไหมกลัวไหมพูดจริงๆกลัวไหม ไม่พูดมาเลยพูดมาเลยพูดมาเลย
No
ไม่ไม่พูดมาเลยเอาเอาเอาความเป็นจริงกลัวไหม พี่จะได้ช่วยพี่จะปกป้องกลัวไหม กาฟิวแม่งมันขี้กลัววะ
ไม่ได้ขี้กลัว มันปวดเยี่ยว
พูดมาเถอะไม่ ไม่ขนาดขนาดผมบอกว่าเมื่อวาน อะไรนะ ไม่ได้เรียนวิเศษใช่ไหมเมื่อวานใช่ไหม ผมถามว่า จะกลับเลยหรือว่ารอแม่มันไม่กล้าตอบ นี่อันนี้ก็เป็นศาลาสื่อมวลชน
แต่แต่แต่ก่อนตรงนี้มันมีมันมีมันมีที่ที่เล่นของเล่นใช่ไหมที่ออกกำลังกายอ่ะ
เออ
เคยมาเล่น
นี่ด้านในเป็นป่าช้าทุกคน ผมจะบอกว่าเป็นป่าช้า
ป่าช้ามันดุมเยอะ ยุ่งมันมาจากไหน
นี่ตรงนี้ก็ลาบว่าหลังนี้ก็มีหมา เดี๋ยวเดินตรงไปอีกก็มีหมา
เออเออพี่โอ พี่โอเคยเคยเห็นบ้านบ้านที่ บ้านที่เป็นออมเมจิเขียนว่าระวังหมาดุไหม
มัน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 ก็มี แต่บ้านทุกบ้านไม่ได้ว่าจะมีเมจิว่าเขียนว่าหมาดุมันมีหมดเว้ย แค่หมามันไม่รู้ ไม่รู้ว่าเราอ่ะไม่ได้เป็นเจ้าของมันแค่นั้น เนี่ยตอนนี้แหละพี่เจอพี่วิ่งไปเลยตรงนี้แหละ หมาหลังเนี่ยดุมาก สุดยอด นะด้านหน้าก็มีเห็นไหมเห็นไหม มาดูกล้องมาดูมาดู
แย่
นี่เนี่ยอันนั้นก็ดุเหมือนกัน
แม่ไหนลองซูมหน่อย
อยู่ตรงวงกลมสีขาวด้วยเห็นไหม อ่ะอยู่นั่นแหละอ่ะดุเหมือนกัน ดุจริงพี่บอกเลยเวลิกูด นี่พี่ขอบอกเลยเราโง่มากที่เราเดินมาทางนี้แต่ไม่เป็นไรถ้าเราเราเดินกลับเราก็โง่ แต่ผมอยากจะบอกว่าสาเหตุที่เราเดินนี่ก็คือมาทำคลิปใช่ไหมอยากให้น้องมันรู้ว่าหลังหมู่บ้านอยู่ตรงไหนแต่ว่ามันก็เคยมา แต่ผมอยากให้เราว่ามาทำคลิปปวดเยอะใช่ไหมพี่ก็ปวดเหมือนกัน ป่ะเราจะเดินกลับบ้านอย่างสันติสุข
เขาไปเดินออกมาทาง
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เจอสับปะรด ต้นสับปะรด
ไหน
นะ ใช่
ซูมหน่อย
นี่ต้นสับปะรด
ฮะ
อืม มันเป็นต้นมันเป็นผลไม้ป่า เนี่ยอยากมาให้รู้ไงตรงนี้มีผลผลไม้ป่าเยอะ
ไหนต้น
กลับบ้านมีการบ้านไหมเนี่ย
Yeah.
ก็คือฉลาดนะพี่เคยบอกก็คือถ้าจะทำเรียนมันมันก็เสร็จแล้วเว้ย แต่ไม่เป็นไรมันเป็นความที่ ไม่ได้ด่าว่าไม่อยากไม่อยากด่าว่าน้องโง่นะ นี่เวลายายผมมาผมยายผมก็จะมานี่ แต่ทำไมเราไม่เดินไปนู่นวะ
อ้าวเราบอกว่า
ไม่แต่แต่ยายจะถามว่าทำไมได้เดินมาทางนู้นแต่ไม่เป็นไร เราจะเดินทำคลิป ไม่บอกเขาดีว่ายี่สิบมันเป็นงบที่เท่าไหร่ยี่สิบ
เออน้อย
ถือว่าน้อยใช่ไหมถือว่าเป็นถือว่าตอบแทนใช่ไหม
น้อยน้อยแต่มันดีกว่าไม่ได้
เนี่ยตอนเด็กๆผมก็คิดแบบนี้แหละแบงค์ร้อยสมัยเด็กผมก็ได้มาแล้วเนี่ยสมัยเด็กๆพี่ก็เคยได้แบงค์ร้อยมาจากพ่อพี่แล้วถามว่ามันเยอะไหมเยอะเวลาไปซื้อของนี่เวลาเราเราเราได้เงินทอนใช่ไหมเราก็จะได้เยอะใช่ไหม แต่พอตอนโตมารู้สึกว่ามันมันก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้น เนี่ยเดี๋ยวชีวิตกาฟิลเนี่ยก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเนี่ยเชื่อพี่ ไหมคนเขาเริ่มมองแล้ว
ใคร
แบบ เหมือนแบบ เหมือนเหมือนเหมือนแบบแบบมีคนแบบพามาหลอกลวงเหมือนพี่พากาฟิลไปไหนไม่รู้เนี่ย เขาจะคิดเนี่ย แต่ไม่ซีเรียสเว้ยเราเป็นเด็กทำคลิปใช่ไหม
ทำอะไร น้ำอะไรวะ
ก็นามนะฮะ นี่เราเราจะดึงก่อนแต่ก่อนตรงนี้ไม่เคยมีที่สร้าง
ท้องฟ้ามันเป็นรูปอะไรวะ คุ้นๆนะเหมือนพญานาคเลย โอ้เท
กระเป๋ามีที่อะไรบ้างเนี่ย
่ มีแต่เบบี มีแต่ลูกเบบี มีแต่ของเล่น
บอก
แยก
เดินไปเลย
แป๊บพักก่อนปวดเท้า
พักเขี้ยอะไร ไม่ต้อง
เสียงอะไรวะ
จิ้งหรีด มันไม่ได้เหนื่อยขนาดนั้นแต่พี่เข้าใจว่ากาฟิลเหนื่อย แล้วยายถามทำไมกลับบ้านช้าจังเนี่ยใส่ที่พี่อยากให้กาฟิลเดินนานเนี่ย แต่ไม่เป็นไรเรามาทำคลิปเพื่อเราไม่ได้กังวลเลย นี่พี่จะบอกอะไรได้เงินมาแล้วก็อย่าซื้อซะ เก็บไว้เถอะนี่กาฟิลเชื่อพี่ กาฟิลเก็บวันละยี่สิบเนี่ยพี่พี่บอกเลยเก็บไปเรื่อยๆกาฟิลได้เยอะ
อุ้ยตัวอะไรอ่ะ
หมูตาย หรือจะให้พี่ยึดเงินไว้ก่อน แล้วค่อยมาเบิก ได้นะเว้ยก็แค่เบิกก็แค่ขอ
เราจ่ายเราจ่ายยี่สิบค่ารถไปแล้วนะ
เอาดี เอาในบอกว่าเหลือยี่สิบ
เหลือยี่สิบ
ยังไงของกาฟิลไม่โคตรงงพูดไปพูดมา
แล้ว ตอนตอนที่พี่โอให้ยี่สิบบาท วัน
เออ
วันนี้อ่ะเราเหลือสิบบาทค่ารถ
เออ เออ
แล้วพี่โอให้เราตังตังมายี่สิบบาทแล้วมาค่ารถสิบบาทเขาทอนให้สิบบาท รวมรวมกับที่ที่เหลือวันนี้เป็นยี่สิบ
ไม่เออเออใช่ป่ะใช่ป่ะ เอาแล้วแล้ววันนี้ถ้าพี่ไม่จ่ายให้ยี่สิบเราเหลือค่ารถไหมเนี่ยวันนี้
เหลือทำไม
เอาดีๆเหลือไหมเนี่ย
วันนี้เหรอ
เออ
เหลือ
ไม่ใช่แบบไม่ใช่เงินยี่สิบนะไม่ใช่เงินยี่สิบที่พี่จ่ายให้นะ อันนั้นไม่นับเงินที่กาฟิลได้ได้จากไม่จ่อยได้มาโรงเรียนได้มามาแล้วเท่าไหร่
หกสิบ
เออแล้วเลิกเรียนวันนี้นี่เหลือไหมอันเงินยี่สิบอันนี้ไม่นับมาเงินที่พี่ให้ไม่นับไม่นับเข้าใจไหมคือไม่นับคือไม่เกี่ยว แล้วเหลือไหมถ้าพี่ไม่ให้ยี่สิบอันเนี้ย เอาเอาความเป็นจริงเลยไม่ไม่มีสมมุติ
เหลือ
บอกเอาดิแล้วเราเอาแบงค์อะไรจ่าย
เหลือ ฮะ
แล้วเราเอา เอายี่สิบหรือสิบบาทจ่าย
ยี่สิบ
ทำไมไม่เอาสิบบาทจ่ายวะ เออมันก็เหลือสิบบาทเหมือนเดิม ตอนนี้ก็เคยเป็นป่าช้า บริเวณนี้เป็นป่าช้าหมดเลย เขตเจ็ดก็ใช่ป่าช้าที่เราไปออกกำลังกาย
ใช่
เออใช่มันเคยมันเคยมีศพใต้ตีน
ฮะ
จริงเนี่ยเวลาเนี่ยอยู่ใต้เท้าเราก็มีศพเนี่ย แค่ใช้วิจารณาเท่านั้นเอง พี่เขาถ่ายกาฟิวดิก็ โรงเรียนบ้านบัววัดก็ใช่ป่าช้าเพราะว่ามันเชื่อมกัน
โรงเรียนวัดดิ
อะไร
โรงเรียนเราก็วัด
ก็วัดไง มันก็มันก็อยู่ในวัดนั่นแหละแต่ว่าถ้าถ้ามันไม่อยู่ในวัดก็ไม่ได้รวม
โรงเรียน โรงเรียน โรงเรียนพี่โอมันมันเหี้ยไหม โรงเรียนพี่โออะ
มันก็ไม่ได้หรอก
โรงเรียนโรงเรียนไม่ได้ตาแบบมันโคตรเหี้ย เดี๋ยวมีแต่เพื่อนนักเลง
แล้วกาฟิวนักเลงไหมนะ
ย่า
พี่ว่ากาฟิวแม่งดูดูหน้าตาหน่อยหน้านี้ แม่งหน้าแบบโดนตืบ แม่งตืบน้องชายตัวเองแม่งเหี้ยมาก หาทำตัวดีๆเข้าไว้ จะบอกนี่คนดูเขาดูอยู่
อืม
เตือนแล้วไม่ฟัง แต่ เหนื่อยคาใจเลยบ่
มันก็ปวดเท้าเนี่ย
ถามว่าพี่ปวดไหมพี่ยิ่งเดินไปก่อนพี่เดินจากนู่นแล้วก็เดินกลับไปกลับมาทุกวัน จากวันที่พี่ทำคลิปพี่ก็เดินกลับไปกลับมาทุกวันเนี่ยตัวนี้อย่าว่าเลย เนี่ยหมาประจำโรงเรียนดุ
ย่า
เนี่ยตัวนี้แหละหาวเอาหาวเอาเนี่ย บริเวณนี้ใช่เลยมันมันเรื่องเรื่องอะไร
จะจะหมาจะหมาตัวเล็กๆด้วยนะ เห่าโคตรดัง
อย่างไอเลร่อนหมาเราก็ดุ
ดู แต่จะมาถ้าถ้าเราจะไปไหนมันก็จะเดินตาม
ก็เราเป็นเจ้าของมันไง ก็เหมือนเรามีพ่อแม่อะ
รู้ไหม
มันขอตังค์แม่
เพื่อนเพื่อนคูเปอร์คือใคร
ใช่
ไอเลรอน มันชอบเล่นกับบักเลรอน ท่านแน่
ถึง ถึงบ้านแล้ว
หายไปอีกแล้ว
มันไม่ได้หายไปไหนหรอกมันอยู่ในกิ่งไม้นั่นแหละ
มันไม่มี
มี
ใส่
กิ้งก่ามันชอบอยู่ตามกิ่งไม้
ใส่
เนี่ยพี่อยากให้กาฟิวศึกษาเนี่ย
วิชาอะไร
มึงจะมาวิชา ไปศึกษาสิ่งแวดล้อมไปกาฟิว เนี่ยอย่างนี้ก็ดูซะ ต้นกล้วยเนี่ย ดูไว้ซะสุกไม่สุก
พวกพวกสัตว์มันเป็นพวกของวิชาวิทยาศาสตร์
เออเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม เดินไปเลยเดินไปเลยเดิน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 
โอ้ยเอาไปซื้อน้ำไอ้ชี้กิน
นั่นยามยามบ่มีตังก็อยาก
เหนื่อย
ยามบ่มีตังก็หิว พอมีตังก็อยากซื้อมึงคิดแนวนี้วะ
ได้ทำไม
เดี๋ยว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 จะห้ามมึงไว้ อ่าพอไม่มีตังหิวไหม
หิวทำไม
นั่นแหละอยากให้คิดประมาณนั้น
ก็ไปยืมตังค์เพื่อนเรา
โอ้ย
วันนี้เพื่อนก็ยืมตังค์มานะห้าบาทแล้วก็บอกว่าพรุ่งนี้จะเอา
แล้วเพื่อนเขาบิดไหมเนี่ย นี่หลักฐานคากล้องเลย
ยัง ยังยังยังไม่
ดูด้วย
มันยังมันยังมันยังไม่เคยเพื่อนเราเพื่อนเรายังไม่เคยยืมเลยนะมันมายืมเราวันนี้
บอก มันยืมไปเท่าไหร่
ห้าบาท
ห้าบาทเลยบอก
ใช่
เอา แล้วต่อยเพื่อนไหมเนี่ย
ไม่แล้วเพื่อนก็บอก
โอ้คือต่อยเพื่อนแม่งเฮี้ยมากนะเว้ย มาเราอยู่หน้าปากซอยสักครู่ดีกว่า
อ้าว
เราจะยังไม่กลับบ้าน คนเขามองเราเต็มหมดเลยนะเว้ยทำไมเราเราเป็นบ้าอะไรเรามาถ่ายรูปเขาอิจฉาใช่ไหม
Yeah.
อิจฉายูทูบเบอร์อะไรเนี่ยอย่าดูถูกยูทูบเบอร์นะทุกคนแบบเงินมันดีมากแต่ที่ไซต์ที่ผมทำไม่ไม่ได้หรอกทำทำเพื่อนเพลินๆเนี่ย เดี๋ยวได้กาฟิลมาเนี่ย เปิดก๊อกให้หน่อยพี่จะล้างตีน
ทำไม
เออเปิดก๊อกพี่จะล้างเออนี่นี่จะล้างจะล้าง
ที่ไหน
มันมันไหลไหม เฮ้ยเปิดเบาๆกาฟิลเปิดแรง รองเท้ามันเลื่อะเลื่อะ ปิดก๊อกด้วย ไปเราจะเดินกลับบ้านกัน บายบอกเขาว่าขอจบเพียงเท่านี้
ขอผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ถ้า ถ้า ถ้ามีคำหยาบก็ ขอโทษขออภัย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกด channel กด subscribe ถ้าถ้าอยากให้ทำคลิปถ้าอยากให้ พี่กับผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มานะครับ
เดี๋ยวไป เมื่อวานได้เงินกี่บาท
ยี่สิบ
ค่าอะไร
ห้า ยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์ถือว่างบน้อยใช่ไหมผมก็ให้เงินมันยี่สิบวันนี้ไปโรงเรียนกี่โมง
เจ็ดโมง
ปกติไปกี่โมง
ปกติก็จะไปเจ็ดโมงทุกวัน
บอกทันแถวไหม
บางทีก็ทันบางทีก็ไม่ทัน
แล้วครูเขาด่าไหม บอก แล้วแล้วเพื่อนมาคนมามาช้ากว่ากาฟิลไหม มากี่โมงมาคน
แปดโมง
ฮะ
แปดโมง
แปดโมง บอก
บางครั้งก็มา แปดแปดโมงสามสิบสี่
แปดโมงสามสี่ มีใครมาเก้าโมงไหม
คือมันมี วันวัน วันไหนวะ เมื่อเมื่อวานมันมีคนคนมาตอนเอ่อประมาณ กี่โมงวะ สิบโมงหรือสิบเอ็ดโมง
เอาดี
จริง
สาระ
สิบเอ็ดโมง
ผมก็ ให้เงินมันไปยี่สิบเดี๋ยว ผมก็ค้างมันอยู่เท่าไหร่วะหกร้อยสามสิบแต่จะไม่ให้หกร้อยนะครับทยอยให้ผมไม่ได้มีเงินเยอะอะไรขนาดนั้นใช่ไหม เดี๋ยวจะทยอยทยอยให้นะนะ เงินยี่สิบอยู่ในกระเป๋าใช่ไหม เดี๋ยวผมจะทยอยให้มัน ครับเดี๋ยวเราจะไปโรงเรียนกับมันนะครับเราจะไปโรงเรียนกับมันก็เอาไปส่งมันทุกวันแล้วไปรับมันทุกวันแต่ว่ามันก็ไม่ได้เรียนพิเศษแล้วใช่ไหม ใช่ไหม แล้วแล้วจะเรียนอีกวันไหน
ไม่รู้บอกว่าไม่แรง
บอก
ถ้าถ้าไม่แรงก็คือไม่แรง
แม่รู้ยังเนี่ยยัง ไม่อยู่เลย อ๋อ นะครับ
ถ้าถ้าไม่แรงก็คือไม่แรงเลย
ตัวกูเหนียวเหมือนหนังอยากกลับไปอาบน้ำล้างตัว
ฮะ
กลับไปกูอยากอาบน้ำล้างตัว ตัวกูเหนียวเหมือนอ่ะ โอ้ยยูทูบไง โอ้ย โอ้ย นี่ดังแน่นอนนี่ทิ้งลืมเพื่อนลืมเออนี่เนาะลืมเพื่อนลืมฝูงเนาะ เออมันสวยแล้วมันสวยแล้ว ถ่ายปลายคนแก่ร้ายบอกคุย ลุงอยากลองเข้าไปอยู่ในนั้นไหม
<laughs> ไม่
ทำไมอ่ะ
กูไม่อยากไปไปอยู่เรือนจำ
หัวหอไม่มีหรอถึง เออวะไม่รู้
มีบ่
ไม่มี